คนไทยไปซื้ออพาร์ตเมนต์ ไปซื้อคฤหาสน์ในอังกฤษ ในอเมริกา even ในญี่ปุ่นผมเข้าใจว่ามีดาราบางคนก็ไปซื้อที่ญี่ปุ่น
ใช่
เยอรมันก็มีฝรั่งเศสก็มี
ค่ะ
นิวซีแลนด์ออสเตรเลียเต็มไปหมดนะ ผมไม่เคยได้ยินคนประเทศนั้นเขาพูดว่าขายชาติ
อืม
เข้าใจผิดแล้วครับในยุโรปและอเมริกาเนี่ยครับใครซื้อบ้านต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีละ 1-3% ของราคาตลาดนะครับของไทยก็แทบไม่เก็บ บางประเทศเก็บภาษีซื้ออีก 20% ครับ ภาษีกำไรจากการขายต่อก็อีก 20% ครับ ภาษีมรดกก็ราวๆสัก 40% ครับของไทยทั้งหมดนี้ก็แทบไม่เก็บครับยิ่งถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับเก็บถึง 55% ถ้าทรัพย์สินนั้นเกินกว่า150ล้านบาทครับ นี่เขาเอาชาวต่างชาติไปรีดภาษีนะครับไม่ได้ขายชาติเลยครับแต่เมืองไทยนี่แหละครับขายชาติ อย่างในออสเตรเลียนะครับเขาให้ซื้อแต่บ้านมือหนึ่งนะครับบ้านมือสองห้ามซื้อครับ ขืนไปแอบซื้อเสีย ค่าปรับ3ล้านครับและยังต้องติดคุกอีก3ปีส่วนนิวซีแลนด์อาจารย์เข้าใจผิดแล้วครับเขาไม่ให้ต่างชาติซื้อแล้วครับ
หลักๆก็คือพวกที่จะมาอยู่เรายาวๆ เขาเรียกว่า long term resident อันที่หนึ่งอันที่สองมีกฎกติกากำกับลงไปเพิ่มเติมอีกว่าจะต้องลงทุน ไม่น้อยกว่า1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ40ล้านบาทอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ลำพังแค่40ล้านนี้เนี่ยนะครับน้อยจิ๊บจ้อยมากเลยครับนี่เป็นเงื่อนไขที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะครับ มีอย่างที่ไหนนะครับปี42ที่นายกชวนออกกฎหมายนี้มา40ล้านนั้น ราคาทองคำแค่ 5,000 บาทตอนนี้เกือบ 30,000 ถ้าคิดตามนี้เนี่ยครับเราควรจะกำหนดใหม่เป็น240ล้านมากกว่าไหมครับ
ก็คือเขาก็มาซื้อจากบริษัทเอกชนที่เป็น developer
อืม
นักพัฒนาที่ดินก็ฝันหวานเหมือนอาจารย์ครับแต่ในฐานะศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยครับผมบอกได้เลยครับพวกนี้มาซื้อนอกโครงการจัดสรรครับ
แล้วที่เขาไปซื้อนิคมอุตสาหกรรมมาตั้งโรงงานอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เหรอ
ต้องแยกแยะนะครับในกรณีนี้เขามาตั้งโรงงานจ้างคนไทยทำงานเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงเลยครับ
คือจริงๆเนี่ยมันคือการขายสมบัติ มันไม่ใช่ขายชาติ
ค่ะ
สมบัติแล้วมันไม่ใช่สมบัติของชาติอีกต่างหากนะมันเป็นสมบัติของเอกชนที่เขามีสิทธิ์
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วจะมีชาติไว้ทำไมล่ะครับ ทุกประเทศก็มีข้อกำหนดทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าจะกำหนดอย่างไรไม่ใช่ปล่อยให้ขายกันส่งเอง
คุณเห็นเขาสร้างอะไรกันลืมๆเต็มไปหมดใช่ไหม ลูกค้ามันต้องมาจากต่างชาติจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะมันไม่ใช่คนไทยไปซื้อหรอกของแพงๆเต็มๆไปหมดเนี่ยมันถึงจะเป็นแค่คอนโดก็ตามทีนะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องพึ่งพาสายการซื้อจากต่างชาติ
ไม่จริงหรอกครับผมในฐานะศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยครับยืนยันได้ว่าขณะที่กรุงเทพมหานครแท้ๆเนี่ยครับยังมีต่างชาติมาซื้อไม่ถึง 10% ของทั้งหมดที่เป็นคอนโดนะครับแม้ในช่วงก่อนโควิดที่ต่างชาติมากันเยอะๆก็ตามนะครับ
แต่หลายคนก็กังวลเนี่ยนะคะว่าพอให้ต่างชาติเข้ามาซื้อแบบนี้ให้มามีกรรมสิทธิ์แบบนี้ได้ มันจะทำให้ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคามันกระโดดขึ้นไหมคะ แล้วจะทำให้คนไทยก็ไม่สามารถจับต้องราคานี้
คนละ category กัน คนละ category คนละเผ่ากัน
ค่ะ
คนที่จะมาซื้อที่1ไร่เนี่ยนะ
ค่ะ
กับคนที่จะซื้อที่10 20 ตารางวา30 ตารางวา50 ตารางวา คนละพวกกัน
อ๋อ
ตลาดคนละตลาดกัน
นี่แสดงว่าไม่รู้จริงนะครับ อย่างราคาคอนโดที่ต่างชาติซื้อกับคนไทยซื้อราคาใกล้เคียงกันเลยครับ และถ้าเราปล่อยให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินกันเยอะแยะเนี่ยครับ ก็จะทำให้ราคาต้นทุนที่ดินแพงขึ้น ใครจะทำบ้านจัดสรรก็ต้องแพงขึ้น ต่อไปราคาบ้านก็จะเพิ่มมากขึ้น เราต้องมองเป็นองค์รวมไม่ใช่มองแค่บางจุดนะครับ เรื่องแบบนี้ผมว่าอาจารย์ในฐานะผู้รอบรู้มีข้อมูล น่าจะไม่เข้าใจผิดอย่างนี้เลยนะครับ ผมเลยไม่แน่ใจว่าอาจารย์พูดตามคำขอร้องของใครหรือเปล่าครับ